ครับโค้ช
ก็ยอมรับว่าเมื่อวานเราเล่นไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เราเคยเล่นนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องชม คู่ต่อสู้ที่เขา วางเกมมาดี
ครับผม
อืม ครับกับ2-3เกมนี่ตอนนี้มีคะแนนแค่นี้คิดว่าโอกาสที่เขาคิดว่าทีมเนี่ยตั้งเป้าไว้ในการขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันลดน้อยลงไปป่ะครับ
คือตอนนี้เราก็ยังตั้งเป้าหมายเดิมนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะดูว่ามันโอกาสน้อยกว่าทีมอื่นนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าอีก6แมตช์ที่เหลือ7แมตช์ที่เหลือเนี่ยอะไรก็เป็นไปได้
อืม
อืม
นะครับ
ครับผม
แต่เราต้องไปเอาแต้มจากกระบี่ให้ได้ก่อนอย่างแรก
อืมครับผม
ครับ
โค้ชครับ3เกมแรกนี่ที่เก็บได้แค่1คะแนนก็ว่าอะไรที่เป็นจุดที่ทีมต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
คืออย่างแรกเลยเรื่องของสมาธิในเกมเนี่ย
ครับ
ที่ผมจะพูดกับเด็กเสมอเลยว่าสมาธิของเรายัง คือเด็กเราประสบการณ์น้อยครับสมาธิในเกมใหญ่ๆเนี่ย ยังทำได้ไม่ค่อยจะดี
ครับ
ครับ
นะครับก็คง มีการพูดคุยหลังวันนี้ คือพรุ่งนี้ซ้อมเนี่ยเราก็จะพูดคุยกันเรื่องตรงนี้แหละครับ
อืม อืมครับผม
อืม
ครับผมจุดแรกเลยครับที่เราต้องคุย
อ่ะ ครับผมโค้ชครับในเรื่องของสนามซ้อมเห็นว่าสนามนอตเนี่ยโดนน้ำท่วมแล้วตอนนี้ซ้อมนี่ที่ไหนครับ
คือตอนนี้เราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกระบี่แล้วครับ
อ๋อพรุ่งนี้คือไปซ้อมที่นู่น
อ๋อ
นี่เราก็คือ
เลย
on tour เลยไปซ้อมที่นู่นเลย
ครับผม
อืมครับ
เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพก็ไม่มีสนามซ้อม
อืมครับผม
อืม
ครับผม
ตอนนี้ที่กรุงเทพนี่ท่วมทั้งสนามซ้อมแล้วก็ที่ทำการสโมสรด้วยหรือเปล่าครับ
สนามแข่งเราก็ยังยากเลยครับ
อ๋อ และทีนี้ไปเก็บตัวเนี่ยมีการเตรียมโปรแกรมการซ้อมคือที่เก็บตัวเขามีสนามซ้อมให้เลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ครับ อะไรนะครับโปรแกรม
หมายถึงที่เก็บตัวซ้อมเนี่ยครับคือเขามีสนามซ้อมให้เลยใช่ไหมครับหรือว่าต้องไปหาอีกทีหนึ่ง
อ๋อเราได้ติดต่อแล้วฮะทางติดต่อทางกระบี่แล้วฮะ
ครับ
อืมครับ
ว่า เราได้เซ็ตสนามซ้อมไปแล้วครับผม
อืมครับผมเอาพูดถึงสนามคือนัดที่ผ่านมาเนี่ยนอตไปเล่นที่สนามจุฬาเนื่องจากสนามเหย้าของนอตเนี่ยโดนประสบปัญหาอุทกภัยและตอนนี้คือเกมต่อไปที่นอตจะเล่นในบ้านนี่คิดว่าจะเล่นที่จุฬาทุกเกมหรือว่ามองสนามอื่นไว้ปะครับ
ครับ
คือตอนนี้เราดูสถานการณ์ว่าถ้าน้ำเนี่ย คืออีก2 อาทิตย์เนี่ยเราจะกลับมาเป็นเจ้าบ้าน
ครับ
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดภายใน2 อาทิตย์เนี่ยน้ำเกิดท่วมทั้งกรุงเทพเนี่ย ผมก็ดูแล้วคงเราคงย้ายอะครับ
อืม
อืม
แต่เรายังไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ไหนก็ กำลังจะติดต่อกับทางชลบุรีไว้นะครับ
ครับ
อืม
ครับผมคือเราต้องแก้ปัญหาล่วงหน้าไว้ก่อน
ครับ
ครับผม
นะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะท่วมด้วยนะในกรุงเทพเนี่ย
ตอนนี้มองไว้ที่ชลบุรีที่เดียวเหรอครับหรือว่ามีที่อื่นด้วย
อืม
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือใกล้ที่สุดนะครับจากกรุงเทพเนี่ย
ชนก็ไปสนามชลบุรีสเตเดียมของชลบุรี FC
อ๋อ เอาความสะดวกของสโมสรไว้ก่อน
อืม
ก็ดูครับเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะมีปัญหาคือในกรุงเทพเนี่ยการไปมาก็ลำบากนะครับตอนนี้
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ท่วมนี่เราก็คงจะเล่นหาเล่นในกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
อ่า ครับผมโค้ชครับในส่วนของการไปเยือนกระบี่
ครับผม
FC นัดต่อไปเนี่ยโค้ชมองว่าคู่แข่งนี่ตอนนี้เขาเป็นจ่าฝูงมีจุดแข็งจุดอ่อนที่เราคิดว่าน่าจะเก็บแต้มได้นี่มองไปที่จุดใดครับ
ครับผม ก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้เราก็เจอจ่าฝูงและเราเป็นทีมบ๊วยเลย
ครับ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราก็มองว่าเมื่อทีมบ๊วยเจอจ่าฝูงที่ไรเนี่ยผมว่ามันเป็นงานยากของ จ่าฝูง
อืม
อืม
คือเราไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปให้เขามาถล่มเรา
ครับ
ครับเรามีเป้าหมายคือเราต้องไปมีแต้มก่อนอย่างแรกนะครับตอนนี้
อืมครับผม
อืม
เราต้องชมว่ากระบี่เขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับ
ครับ
ครับผม
และในส่วนของเงินอัดฉีดนี่เห็นทางผู้บริหารนี่มีการพูดถึงครับถ้าเก็บ3แต้มแรกได้
คือถ้าเก็บ3แต้มแรกได้ก็ ผมว่าเงินโบนัสหรืออะไรเงี้ยน่าจะมาแล้วล่ะครับ
อืม
อืม
ครับแต่เราไม่ทราบว่าจำนวนประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับผมโค้ชครับในเกมที่ผ่านมานี่นักเตะนี่มีใครบาดเจ็บบ้างปะครับ
อ่า
บาดเจ็บนี่ไม่มีนะ แต่อาจว่าจะมีแบรนด์เพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนนะครับ
อืม
อืมครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องรอเช็คดูอีกทีสำหรับในเกมนัดต่อไปว่าจะ full team หรือเปล่า
ใช่ครับ
ทีนี้ให้โค้ชพูดถึงแฟนบอลหน่อยครับสำหรับเกมนัดต่อไป
แฟนบอลนะครับเราก็ตอนนี้เราก็ คือเรารู้ว่าทุกคนประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ ส่งใจมาเชียร์แล้วกันนะครับเพราะว่าการเดินทางมาเชียร์ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือจะไปต่างจังหวัดเนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ
ครับ
อืม
เราก็เลยอยากขอกำลังใจจากแฟนบอลน้องทุกคนนะครับเราจะทำเพื่อแฟนบอลนะครับ
ครับผม
ครับผม
โค้ชครับขออีกเรื่องหนึ่งครับนักเตะในทีมเนี่ยมีคนไหนที่ประสบภัยหรือเปล่า และทางสโมสรช่วยเหลือยังไงครับ
ประสบภัยตอนนี้เด็กน้องทุกคนนะส่วนใหญ่จะพักอยู่แถวๆน้อมสะพานใหม่
ครับ
ครับ
คือก็มาอยู่ที่บ้านผมเกือบครึ่งทีมแล้วล่ะ
อืม
อืม
ก็ประสบปัญหาทุกคนครับตอนนี้
ครับ
ที่สะพานใหม่ก็เกือบถึงเอวแล้วครับเลยเข่าไปแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ก็ พยายาม ปลอบใจกันนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณโค้ชมากครับหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้พูดคุยกันใหม่
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ